สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดี พวกพี่ๆที่ทำนามือใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับความรู้อะไรที่ผมจะมามอบให้พวกท่านในวันนี้นะครับ วันนี้ก็ขอพูดถึงเรื่อง2เรื่องต้นๆนะครับ ของการทำข้าวในช่วงฤดูหนาวนะครับ หนึ่งเรื่องเรื่องใหญ่ด้วยนะครับ เรื่องนี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือ เอามาเรื่องแรกกันก่อนเลยนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องเชื้อราที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ว่าคอเน่าคอรวงขาวเนี่ย มันเกิดจากอะไรที่ผมว่าผมเจอสาเหตุมาแล้วนะครับ วันนี้มาคุยถึงเรื่องแรกกันก่อนนะครับ หลังจากเราใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ พวกท่านเห็นนกกระยางไหมครับนะที่บินเต็มเลยนะครับ ตอนแรกมันจะไม่มีนกกระยางเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะพบว่ามีทั้งนกกระยางนะครับ แล้วก็นกนางแอ่น นะครับ ข้าวที่เหลืองแจ้นะครับ ใส่ปุ๋ย นะครับ ใส่ยาใส่ฮอร์โมนไปแล้ว ตอนนี้ผมยังไม่ได้ฉีดนะครับ แต่เรามาอธิบายก่อนนะครับว่า ข้าวฤดูหนาวเนี่ยเราจะจัดการแก้ปัญหายังไงกับคำว่าข้าวเหลือง ข้าวเขียวเป็นทิวทิวเหลืองเป็นทิวทิวเหลืองเป็นกระหย่อมกันนะครับ ว่า มันเกิดจากอะไรนะครับ พวกพี่ๆจะได้เข้าใจกันนะครับ ข้าวฤดูหนาวเนี่ย พวกพี่ ผมให้คิดอย่างนี้นะครับ ให้พวกพี่ ใส่ปุ๋ยใส่ยานะครับ ตามปกติตามกำหนดเวลาที่ผมเคยบอกคลิปไว้แล้วว่า เราอาจจะใส่ปุ๋ยทุก 15 วัน 20 วันก็แล้วแต่พวกท่านนะครับ แล้วแต่ที่พวกท่านเคยทำมานะครับ ฉีดยาก็แล้วแต่พวกท่านจะฉีดยาถูกทุก 7 วัน หรือจะฉีดยาแพงทุก 15-20 วันก็แล้วแต่พวกท่านนะครับ เราจะมาพูดอย่างนี้ บางทีข้าวเราไม่เขียวเนี่ยนะครับ ไม่เขียวข้าวเหลืองข้าวแจ้เนี่ย ผมบอกก่อนว่ามันเป็นอยู่2กรณีนะครับ คือข้าวมันหนาวครับ ความหมายของข้าวหนาวคือแสงผิดปกตินะครับ แสงผิดปกติก็ มักจะเกิดในช่วงข้าวปีอยู่แล้วนะครับ แต่เมื่อแสงเข้าสภาวะปกติหรือว่าแสง ข้าวได้รับแสงปกติ หรือว่าแสงเท่าที่ข้าวควรจะได้รับปั๊บเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเขียวเองครับ แต่ผมจะบอกเลยว่า พวกท่าน อย่าใส่ปุ๋ยเก็บนะครับ ในช่วงที่ข้าวพวกท่านเหลืองเหมือนของผมอย่างเงี้ยนะครับ เหลืองเป็นทิวมั่งเขียวมั่งเหลืองมั่งอย่างเงี้ยให้พวกท่านใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ ใส่ปุ๋ยทางดิน ตามเวลาที่กำหนดนะครับ แล้วก็ใส่พวกยาเชื้อราพวกยาอะไรเนี่ยตามกำหนดหรือมาลงแมลงเนี่ยก็ใส่ไปตามที่ผมใส่ตามหรือแล้วแต่พวกท่านจะออกแบบของพวกท่านเองนะครับ ก็ให้ดูแลรักษาแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นั่นแหละแต่ปุ๋ยเกล็ดจะเพิ่งไปใส่นะครับเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยเกล็ดไปเนี่ยเพื่อเร่งอะไรเพื่อเร่งให้มันเขียวเราจะเร่งให้มันเขียวทำไมในเมื่อสภาวะ ข้าวมันหนาวอยู่นะครับความหมายของหนาวก็คือข้าวมันไม่ได้รับแสงมันสังเคราะห์ แสงสังเคราะห์คลอโรฟิลหรือดูดสารอาหารจากข้างล่างไม่ได้เพราะมันเย็นมันหนาวนะครับ ทำให้ข้าวมันยื้อมันนิ่งมันอยู่เฉยๆนะครับ แล้วอยู่ดีๆก็พวกท่านก็ไปฉีดบำรุงกันอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ทำให้ข้าวมีปัญหาครับ เพราะว่าหลังจากแสงมันมาเนี่ยนะครับหรือว่าแสงมันมากระทบข้าวเราหรือว่าข้าวเรากินอาหารได้ตามปกติหรือตามแสงปกติเนี่ยข้าวพวกท่านจะหยุดการเจริญเติบโตไม่ได้ จนเกิดสภาวะ เชื้อราเน่าคอรวงไงครับหรือเชื้อราออกรวงแล้วเป็นเชื้อราออกรวงเน่าที่พวกท่านประสบปัญหากันไม่ว่าจะเป็นข้าวปีกข95เนี่ย เพราะว่าพวกท่านใส่ปุ๋ยนะครับอธิบายอย่างนี้ใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนะครับ แล้ว การใส่ปุ๋ยของพวกท่านเนี่ยใช้การใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนสะสมมาตั้งแต่ต้นถูกไหมครับอธิบายก่อน คือมันคือยังไงก็คือว่าตั้งแต่เราเริ่มปลูกข้าวมาเนี่ยนะครับไล่มาเรื่อยเนี่ยเราก็บำรุงเรื่อยใส่ปุ๋ยเรื่อยบำรุงเรื่อยใส่ปุ๋ยเรื่อย แต่ตอนมันไปถึงระยะต้นกลมนะครับฟังให้ดีต้นกลมเนี่ย ผมเลยให้พวกท่านสังเกตก่อนว่าข้าวระยะต้นกลมเนี่ย ข้าวของพวกท่านเนี่ย มันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับฟังให้ดีนะครับว่าข้าวเป็นลักษณะแบบไหนข้าวมีลักษณะ ใบธงใหญ่ไหมหาอาหารเก่งไหม ถ้าเราพูดถึงใบธงใหญ่หาอาหารเก่ง พวกท่านใส่น้อยๆไล่ไปครับ และข้าวจะค่อยๆพัฒนาค่อยๆกินเข้าไปครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆข้าวแม่งแจ้เหลืองเราแม่งก็อัดอัดอัดกันเข้าไปอย่างเดียวครับอัดเพื่อให้มันเขียว แต่มันก็ยังไม่เขียวนะเราก็อัดอัดแล้วอยู่ดีๆ มันนึกอยากจะเขียวมันเขียวปึ๊บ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 สุดท้ายนั่นแหละครับมันไปเป็นตรงรวงช้ำครับคอรวงช้ำหรือเชื้อราลงแล้วยุบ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 จนพวกท่านคุมไม่อยู่เอาไม่อยู่แม้แต่ยาเชื้อราก็เอาไม่อยู่นะครับปล่อยน้ำก็เอาไม่อยู่ผมบอกเลยหมดแปลงนะครับ เนี่ยคือสาเหตุคือ พวกท่านต้องเข้าใจก่อนหน้าหนาวเนี่ยข้าวจะต้องไปตามรูปแบบหนาวก็คือแบบของผมเนี่ยแจ้แจ้เหลืองเหลืองแกนแกนเขียวเป็นกระหย่อมเขียวเป็นทางทำไมอีตรงไหนมันถึงเขียวเป็นทางทำไมอีตรงนู้นมันถึงเหลืองเป็นทิวอีที่เหลืองนะครับอธิบายก่อนที่เหลืองมันเกิดจาก1หนาวนะครับ2ตรงนั้นข้าวมันแออัดหนานะครับ และอีตรงไหนที่เขียวๆเป็นทิวเนี่ย ไอ้ข้าวตรงนั้นอ่ะ มันค่อนข้างจะ โดนแดดส่องถึงโคนส่องถึงใบนะครับทำให้มันเขียวเป็นทิวๆสังเกตมันจะเขียวตรงริมร่องนะครับริมร่องน้ำเราเนี่ยจะเขียวนะครับหรือริมหัวคะนาเนี่ยก็จะเขียวส่วนเข้าไปกลางๆหน่อยไอ้ตรงไหนหนาๆกระจุกหรือใต้ร่มไม้นี่อันนี้ไม่เขียวนะครับ บางทีมองไปมองมาเป็นโรคซะงั้นอีก ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถามว่าแร่ธาตุอาหารข้างล่างนี่เกี่ยวไหมก็เกี่ยวแต่พวกท่านก็ต้องฉีดกรดอะมิโนถูกไหมครับถ้าพวกท่านไม่ฉีดกรดอะมิโนมันจะดึงจากข้างล่างมาได้ไงล่ะครับ พวกท่านคิดเหรือว่าดินเราปลดปล่อยธาตุอาหารให้ข้าวได้เต็มร้อย อันนี้แหละคือให้พวกท่านใส่อินทรีย์นะครับใส่อินทรีย์เยอะๆเลย ถ้าดินพวกท่านมันไม่ยอมปลดปล่อยอาหารมันก็เท่านั้นแหละครับ เราถึงได้ทุกวันนี้เราถึงได้พึ่งเคมีครึ่งหนึ่งอินทรีย์ครึ่งหนึ่งไงครับ เราไม่สามารถที่จะใส่อินทรีย์ได้หมดได้นะครับบางทีเราใส่อินทรีย์เยอะเนี่ย หรือตรงไหนที่เราโดนอินทรีย์มาเยอะๆเนี่ยนะครับ ดินตรงนั้นนะพวกท่านเชื่อไหมว่า ผมเคยให้ลุงแถวบ้านผมมาเลี้ยงงัวในนาเลยนะครับคือล้อมคอกในนาเลยแล้วก็ให้งัวกินขี้ในนาเป็นหลุมเป็นหลุมเสร็จแล้วก็เป็นแล้วเราก็ขยับคอกขยับคอกขยับคอกพวกท่านเชื่อไหมว่าข้าวตรงนั้นผมไม่ได้ข้าวเลย นะครับ มันเป็นหลุมมีแมลงส่งสุมทั้งหญ้าทั้งแมลงมันกินข้าวผมตรงนั้นจนเป็นหลุมดำเป็นแอ่ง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 ก็ไม่เห็นมันจะได้ดีเลยครับ นะครับผมถึงได้บอกว่า ไอ้ตรงไหนแจ้ดานอ่ะใส่ได้ครับนะไอ้ตรงไหนลุ่มๆงามๆอ่ะไม่ต้องไปใส่มันหรอกครับ คือไม่ต้องไปใส่ ก็แล้วแต่จะคิดครับผมก็อธิบายให้ฟัง เรามาพูดถึง เรื่อง คอรวงขาวกันนะครับ ว่ามันเกิดมาจากอะไรนะครับ ก็อธิบายอย่างนี้นะครับ มันเกิดมาจาก จุดเริ่มต้นขอนั่งนะครับ จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมครับจุดเริ่มต้นแรกนะครับ อย่างเช่นข้าวฤดูหนาวเนี่ย นะครับข้าวฤดูหนาวเนี่ย ข้าวมันเหลืองใช่ไหมครับ เอางี้ เมื่อกี้พูดไปแล้วอันนี้พูดถึงข้าวปีดีกว่านะครับจะได้อธิบายให้มันชัดเจนเลย ข้าวปีเนี่ย พวกพี่ลองสังเกตนะครับตอนแรกเนี่ย เราเริ่มทำกันมาปั๊บเนี่ย ถูกไหมครับข้าวมันผ่านแล้งมาถูกไหมครับเราปล่อยข้าวผ่านแล้งมาแล้วอยู่ดีๆเราเติมน้ำใส่ตูมเข้าไปเลยปั๊บเนี่ย ข้าวมันมีอาการยังไงครับมีอาการดูดสารอาหารอย่างรุนแรงถูกไหมครับ แล้วทำไมรวงขาวเนี่ยถึงเกิดในช่วงที่ฝนทิ้งช่วงนะครับฝนแล้งมั่งฝนดีมั่งแล้งมั่งดีมั่งแต่ถ้าฝนตรงไหน ดีตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีข้าวจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับแม้แต่รวงขาวรวงไหม้ก็จะไม่ค่อยเกิดลองสังเกตดูนะครับสำหรับพวกท่านที่ทำข้าวปีหรือข้าวอะไรต่างๆเนี่ยพวกท่านลองสังเกตดู แต่ถ้าฝน แล้งท่วมแล้งท่วมพวกท่านลองสังเกตดีๆนะครับเช่นฝนตกมาอาทิตย์หนึ่งน้ำเต็มนาแล้วอยู่ดีๆมันก็แล้งไป2เดือนพวกท่านลองดูนะครับ แล้วหลังจากมันตกซ้ำมาอีกรอบหนึ่งปั๊บเนี่ย เราเป็นไงครับเราคะนองเราดีใจฝนมาใส่ปุ๋ยใส่ยาใส่ฮอร์โมนกันถูกไหมครับ แล้วเป็นไง ข้าวมันก็รีบกินดิครับ มันรีบกินเหมือนคน กิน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 แล้วอยู่ดีอาหารมันหมดข้าวมันก็ชะงักถูกไหมครับชะงัก พวกท่านลองสังเกตดีๆพวกท่านลองไม่อืนน้ำลาย นะครับหรือพวกท่านพูดมากๆพูดบ่อยๆโดยที่ไม่กินน้ำ แบบผมนั่งพูดอยู่เงี้ย พวกท่านจะคอแห้ง เหมือนคอข้าวแห้งฟังนะครับ คอข้าวแห้ง เสร็จแล้ว ลมนะครับ ลมจากฤดูหนาว โบกสะบัดมาโดนคอรวงนะครับที่มันมีความแห้ง หรือ ที่ข้าวมันกำลังเอาสารอาหารขึ้นไปตรงคอรวงแล้วอยู่ดีๆน้ำมันขาดพวกท่านฟังดีๆนะครับน้ำมันขาด คอรวงแห้งแห้งเสร็จโดนลมโกกพัดที่คอรวงทำให้เกิดเป็นรอยช้ำดำๆนี่แหละครับคือต้นเหตุของการเน่าคอรวงไม่ว่าจะเป็นดินชื้นดินแห้ง หรือหล่อน้ำตลอดเวลาก็จริงนะครับ คือเราปลูกข้าว อธิบายง่ายๆเราปลูกข้าว ให้ข้าวออกและโน้มรวง ไม่ทันเวลาที่ลมโยก พวกท่านฟังดีๆนะครับลมโยกเมื่อไหร่ เน่าคอรวงจะมาเมื่อนั้น นะครับ เพราะว่า คอรวงมันมีรอยช้ำตั้งแต่การดึงสารอาหารตั้งแต่ลากขึ้นไปนะครับลากขึ้นไปเลี้ยงลำรวงอยู่แล้วเลี้ยงรวงอยู่แล้วทำให้คอตรงนั้นอ่ะมันทำงานอย่างหนักหนักหนักใช่ไหมครับ แล้ว พวกท่านฟังมันหนักแล้วนะครับ ทำให้โดนลมโกกผิวนอกอีกผิวนอกของคอรวงนะครับแถมแล้งอีกต่างหากฝนไม่ตกมีแต่ลมโยกลมโยกนะครับทำให้ผิวตรงนั้นอ่ะช้ำช้ำแล้วเป็นไงช้ำแล้วก็เกิดอาการไหม้แล้วไงสารอาหารไปหล่อเลี้ยงไม่ได้ทำให้คอตรงนั้น เน่านะครับนี่คือสาเหตุให้พวกท่านฉีดยาเชื้อรามันก็แก้ไม่ได้นะครับ คือวิธีแก้ของผมอะนะครับสูตรของผมเองนะ สูตรของผมเองเนี่ยผมจะให้พวกท่าน ปล่อยน้ำในช่วงนี้ครับ พวกท่านดูนี่ พวกท่านดูข้าวนี่นะครับนี่ ถ้าข้าวพวกท่านโค้งงอแบบที่ผมจับอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยหมดเนี่ยอย่างเงี้ย ค่อยปล่อยน้ำนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับเนี่ยค่อยปล่อยน้ำอย่างเงี้ยนะครับปล่อยน้ำออกเนี่ยอย่างผมก็ปล่อยแห้งแล้วนะครับตอนนี้เพิ่งจะปล่อยเมื่อวานนี้นะครับ ก็ ทำไมถึงให้ปล่อยตอนนี้ เพราะว่าถ้ามันเป็นเชื้อราคอรวงตอนเนี้ยนะครับปล่อยแล้วคอมันแห้งเชื้อรามันแห้งเราดูดินนะครับเนี่ย แห้งแล้วนะครับ เราก็จะสูญเสียรวงได้น้อยนะครับ ผมอธิบายให้พวกท่านเห็นภาพง่ายๆอันนี้นะครับอันนี้คือคอรวงที่ผมจับอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่คอรวง มันไม่ได้เกิดจากอะไรเลยครับมันเกิดจากลม ลมมันโกกอีคอรวงตรงเนี้ยตรงที่ผมชี้อยู่เนี่ยโกกโกกโกกจนสารอาหารมันก็วิ่งขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมขึ้นมาอย่างนี้ขึ้นมาเลี้ยงรวงอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วอยู่ดีๆไอ้ข้างในมันชื้นนะครับแต่ข้างนอกมันแห้งเร็ว แห้งเร็วเพราะลมโกกเร็วทำให้อีตรงคอตรงเนี้ยมันแห้งครับเนี่ยตรงที่ผมจับเนี่ยตรงเนี้ยมันแห้งมันแห้งเร็วทำให้ข้างในชื้นข้างนอกแห้งเกิดอะไรขึ้นตรงเนี้ยมันก็จะช้ำดำขอบๆแล้วก็เน่านะครับ เนี่ย มันเกิดจาก ลมนะครับ ลมฤดูหนาวมาเร็ว ลมมาเร็ว หนาวมาเร็วนะครับ ฝนไม่ตก ฟังให้ดีนะครับแล้งลมมาเร็ว ฝนมาเร็ว เรียบร้อยครับคอรวงกินแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นข้าวอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ไม่มียาไหนแก้ได้ด้วยนะครับ วิธีแก้ก็คือว่า ปล่อยน้ำแค่เฉาะแฉะนะครับ ก็คือความหมายคือเฉาะแฉะแล้วเราก็ขึ้นน้ำนะครับ ก็คือว่าการปล่อยน้ำแห้งอ่ะ มันปล่อยแห้งได้นะครับ ผมแนะนำให้แห้งได้เฉพาะหน้าอะไรรู้ไหมครับ แห้งได้เฉพาะหน้าฝน นะครับ แล้วก็หน้าร้อน ไอ้ส่วนหน้าหนาวเนี่ย ผมบอกเลยว่า ดินมันแห้งอยู่แล้วครับพี่ มีแต่เราจะมีน้ำเติมใส่ข้าวหรือเปล่าในหน้าหนาวเนี่ยหน้าแล้งเนี่ยเขาเรียกหน้าหนาวแล้วกันนะครับเรามีน้ำเติมใส่ให้เขาหรือเปล่า ถ้าไม่มีเราไปปล่อยแห้งชื้นแห้งชื้นเดี๋ยวไหม้ครับคอรวงอะเดี๋ยวไหม้เพราะว่าข้าวมันมีการที่ผมบอกมันดูดอาหารใช่ไหมครับตอนน้ำมาปุ๊บมันก็จะกินอาหารเข้าเม็ด กินอาหารเข้าเม็ดแล้วอยู่ดีๆน้ำแห้งปุ๊บข้าวมันก็หยุดส่งอาหารเข้าเม็ดถูกไหมครับเหมือนเราอืนน้ำลายอยู่ดีๆอืนน้ำลายกินน้ำอืนน้ำลายกินน้ำแล้วอยู่ดีๆพวกท่านไม่มีน้ำลายไม่มีน้ำคอพวกท่านก็จะเจ็บถูกไหมครับเจ็บเสร็จโดนลม โดนเชื้อโรคเข้าไป ทำให้รวงตรงนั้นอ่ะ ไหม้หรือคอพวกท่านตรงนั้นอ่ะพังเจ็บต้องกินยา พูดถึงกินยาเห็นไหมก็เหมือนกันเราก็ต้องฉีดยาเชื้อราเมื่อมันเป็นนะครับ จะไปปล่อยตามธรรมชาติพวกท่านคิดสิเสี่ยงเหรอ ผมไม่เสี่ยงแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากถึง2เรื่องนี้นะครับ ก็เอาไปพิจารณาแล้วก็สังเกตดูเอานะครับ จากแปลงนาตัวเองนะครับ ก็ ถ้าชอบยังไงก็กดติดตามนะครับ คลิปให้ความรู้ดีๆของผม แล้วก็มาให้ความรู้ดีๆ ความรู้ของผมไม่ได้เกิดจากจินตนาการนะครับ แต่เกิดจากการลงมือทำปฏิบัติทำทุกขั้นตอน แล้วเรื่องไม่ดีมาส่งต่อ เรื่องดีก็ส่งต่อนะครับ ผมไม่จัดไม่แต่ง ส่งแต่เรื่องดีและไม่ดีให้ทั้งหมดนะครับ บอกเลยว่าการทำนา มีเรื่องเล่าได้ทุกวันนะครับ ก็ไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณทุกท่านจริงๆ ไปก่อนครับ